สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอ้ายแสน ชาแนลนะครับผม ต่อจากคลิปที่แรก เฮาก็ไปตัดไม้ไผ่ วันนี้เฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นคอกแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คอกนี่ คอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผ้าสแลม ผ้าอ้อมเนี่ยบ่ทันได้อ้อมพี่น้อง บัดนี้เหลือผ้าอ้อมบ่ทันได้อ้อม แต่ว่าเอาก้อนเห็ดนี่เอามาแล้ว ก็เลยสิเรียง เอาเห็ดมาตั้งซะก่อนซั่นเนาะ เห็ดมาเรียงตั้งซะก่อน ขนลงรถซะก่อน ตั้งซะก่อน จั่งก่อนสิเรียงซั่นเนาะ ขนเอาลงรถก่อนพี่น้องบัดนี้ ขนมา มา ไป โอ้ย ขนไป ไป ไป มา อ้าว ขนลงก่อน ลงก่อนมาเนี่ย ขนมา ขนมา มา เก็บ เบาๆ โอ้ย สิมาเลี้ยงบัดนี้ มาเลี้ยง มาเบิ่ง มาเลี้ยง พี่น้อง มาเลี้ยง เลี้ยงก่อน มาเลี้ยงกัน เลี้ยง ว่าแนวอ้อมบ่ทันได้มีอยู่ แนวล้อม แนวอ้อมนี่บ่ทันได้ไปหาซื้อมาอยู่พี่น้อง เหลือแนวอ้อมอีก แนวอ้อมไม้แสงไม้ลมเขา ลองเฮ็ดเบิ่งแบบ ลองเฮ็ดแบบต้นทุนต่ำ ทุนน้อย เฮ็ดแบบนิมิ นิมิ <laughs> ลองเฮ็ดแบบนิมิพี่น้อง สำหรับคนทุนน้อย บ่ต้องลงทุนหลาย ลงทุนน้อยๆ ลงทุนหลักพันแค่นี้ล่ะ ทุนหลักพัน แนวอ้อมก็บ่ทันได้หาซื้อ ลองเฮ็ดแบบต้นทุนต่ำ เบิ่งเพิ่นมานี่ล่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดในช่องยูทูบนี่ล่ะ ก็เลยมาลองเฮ็ดลองเบิ่งซั่นดอก สิเกิดให้บ่เป็นจั่งใด ก็เบิ่งในยูทูบเพิ่นนั่นล่ะ มาลองเฮ็ดลองเบิ่ง ช่องยูทูบ ผมลองปลูกลองเบิ่งนี่ล่ะ แนวอ้อมบ่ทันมีดอก ก้อนเห็ดสั่งมาแล้ว แนวล้อมก็ได้ ผ้าอ้อมบ่ทันได้เฮ็ดเรียบร้อยคักปานใด เต็มร้อย เพราะบ่ทันได้เฮ็ดแล้วเต็มร้อยดอก ตีริ้วตีนี่ไว้ซื่อๆ ตีริ้วไว้ ตีริ้วเฮ็ดไป ตีริ้ว ตีริ้วไว้ เลี้ยงแบบต้นทุนต่ำ สำหรับคนต้นทุนต่ำเนาะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นมาก็เลยมาลองเฮ็ดลองเบิ่ง งบหลักพัน แบบนิมินิมิของเฮ็ด ก็ฝากพี่ฝากน้องคอยติดตามไปเด้อพี่น้องเลย ช่องอ้ายแสน ชาแนลนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่ครับ ช่องน้องใหม่ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ยามมันเกิดพุ้นละ ยามมันเกิด บ่เกิดจั่งสิถ่ายให้ใหม่เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปส่ำนี้แล้วครับเนาะ สวัสดีครับ